รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับกลับมาเจอผมท็อปณัฐเศรษฐ์กับรายการ The IDOL คนบันดาลใจ รายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝันและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ ในสัปดาห์นี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับพิธีกรสาวสวย ผู้ประกาศข่าวคนเก่งของเรานะครับ นั่นคือคุณหมวยอริสรา กำธรเจริญ ซึ่งในวันนี้เธอจะมาเล่าเรื่องราวและแรงบันดาลใจในชีวิตของเธอนะครับ แต่จะมีเรื่องอะไรบ้างติดตามได้ในรายการ The IDOL ในค่ำคืนนี้ครับ สนับสนุนโดยสายการบิน แอร์เอเชียให้คุณได้ยิ้ม สามสิบสอง ปี World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม
ทุกวันของการทำงานมันคือบทเรียนใหม่ ทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราเลือกด้วยตัวเองมันก็สนุก ลองแล้วไม่ได้ดีกว่า
ไม่ได้ลอง
ไม่ได้เพราะไม่ได้ลอง
พี่หมวยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The IDOL นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรนะครับ
ห้องนี้เหรอคะห้องนี้เป็นห้องบรรยายรวม
ตอนนี้เราอยู่ที่ธรรมศาสตร์ คณะวารสารศาสตร์
คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนค่ะ
ครับ ห้องนี้เป็นห้องที่พี่หมวยเคยเรียนหรือเปล่าครับ
ห้องนี้เนี่ยก็ใช้ตอนที่เรียนปริญญาโทบ่อย
พี่หมวยนี่เรียนตรีโทเอก อยู่ในวารสารทั้งหมดกี่ปีครับจำได้ไหมฮะ
ก็ตรีเนี่ยสี่ปีนะคะโทสองปีก็เป็นหกแล้วก็เอกอีกห้าปีเป็นสิบเอ็ดปีแล้วก็คือชีวิตก็ถูกหล่อหลอมมาด้วยคณะนี้
ครับ อือฮึ ครับ ครับ วันนี้ต้องขอย้อนกลับไปหน่อยดีกว่า ปกติทุกคนจะรู้แล้วล่ะว่าพี่หมวยเนี่ยเป็นพิธีกรผู้ประกาศข่าวใช่ไหมครับ
อืม
ก่อนหน้านี้ทำอะไรมาหลายอย่างมาก เมื่อตอนที่พี่หมวยเนี่ยเป็นเด็กหญิงหมวย พี่หมวยรู้ไหมว่าจริงๆสิ่งที่เราอยากทำมันคืออะไรครับครับ
คือจริงๆถ้าย้อนไปในวัยเด็กเลยเนี่ยพี่อยากเป็นครู
นี่ยังเป็นครูอะฮะ
โอ้ตอนเด็กๆโอ้ยชอบสอนพี่ชายน้องชายเพื่อนๆแถวบ้านเนี่ยก็จะถูกจับมานั่งเรียนแล้วเราก็จะมีกระดานเราก็จะสอน
ครับ ครับ
ชอบสอน คือตอนเด็กๆเนี่ยคนที่เราเจอบ่อยที่สุดเนี่ยก็จะเป็นครูที่โรงเรียนใช่ไหมคะเราก็เหมือนกับว่าโอเคมีบุคคลต้นแบบแต่งตัวสวยๆมาสอนหนังสือใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ยตอนเด็กๆชอบมากก็เลยอยากเป็นครู
ครับ อืม ครับ
คุณแม่นี่ค่อนข้างคือเห็นความสำคัญของการเรียนมาก ก็ส่งพี่ไปเรียนที่เซนต์โยเซฟคอนแวนต์เนี่ย สิบสาม ปี ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม หก
ตอนนั้นเนี่ยพี่หมวยเป็นเด็กเรียนนะเปล่า
ก็เป็นเด็กหน้าห้องนะพูดถึงอะเด็กหน้าห้องใช่ค่ะ
<laughs> เด็กหน้าห้องเลยใช่ไหมฮะ
ด้วยสังคมแวดล้อม
ครับ
เราอยู่กับเพื่อนๆที่ตั้งใจเรียน มันก็เลยทำให้เราต้องขยันไปด้วย
ครับ
พี่เองเนี่ยเรียนสายวิทย์เรียนมาเรื่อยๆเนี่ยพี่ชายสอบติดคณะวารสารก่อน เวลาที่เขากลับมาที่บ้านเนี่ยเขาจะเล่าว่าโอเคที่คณะวารสารสอนอะไรบ้าง
ครับ
ได้ทำกิจกรรมได้ลองทำรายการทีวีได้ลองเขียนบทแล้วมันสนุกดีก็มาเบนสายมาสอบสายศิลป์ก็เลยลองมาสอบเอ็นเข้าวารสาร
ครับ เข้าวารสาร ท็อปแอบทราบมาว่าพี่หมวยได้เป็นแบบเชียร์ลีดเดอร์จุฬาธรรมศาสตร์
ตอนปีสองจริงพี่สมัครตอนปีหนึ่งด้วยนะ
ด้วย
แต่พี่ไม่ได้
อืม พอไม่ได้รู้สึกไงบ้างครับตอนนั้น
ตอนไม่ได้เหรอ ก็แน่นอนเนอะ มันก็ผิดหวังก็เป็นธรรมดา แต่ก็โอเคก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ได้ทำ มีโอกาสได้ลอง
ครับ
เพราะว่าคนมาคัดมันเยอะ คนได้มันน้อย
แล้วพออีกปีหนึ่ง
อีกปีหนึ่งก็อยากสมัครอีก อยากลองอีก ลองอีกทีมันจะเสียหายอะไร ลองแล้วไม่ได้ดีกว่า
ไม่ได้ลอง
ไม่ได้ก็ไม่ได้ลอง อืม
ท้ายสุดก็ทำแล้วก็ได้ด้วย
ก็ทำแล้วก็ได้
แล้วเป็นยังไงบ้างครับการซ้อม
อืม โอ้ก็สนุกสนานก็เนี่ยค่ะซ้อมเหนื่อยมากผอมเลยค่ะ
เหนื่อยมากไหมฮะ
แต่ว่าสุขภาพดีนะคะ เพราะว่าได้ออกกำลังกาย
ครับ
ได้วิ่งทุกวัน
แล้วยากไหมฮะกับการที่ต้องฝึกซ้อมการที่เป็นลีดแล้วต้องมาเรียนหนังสือด้วย
อืม ก็พอเรียนเสร็จแล้วเนี่ยจะทำการบ้านให้เสร็จเลย เพราะว่าพอเลิกเรียนประมาณห้าโมงเนี่ยเราซ้อมเราจะไม่มีเวลาได้ทำการบ้านแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเรียนเสร็จแล้วก็ทำทุกอย่างให้จบก่อนที่จะซ้อม
แล้วพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย พองานจบปั๊บมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมฮะ
อืม อู้เหงาเลยค่ะ ไม่รู้จะทำอะไร ก็ไม่เป็นไร ก็กลับมาเรียนเหมือนเดิม
ครับ
ช่วงนั้นน่าจะประมาณไปปลายปีสองได้
ครับ ครับ
จำได้พี่เขียนใบสมัครไปสมัครเป็นผู้ประกาศข่าวพิเศษของช่องเก้าอสมท ก็คือไปอ่านแจ้งรายการ อ่านที่เวลา แปดนาฬิกาพบกับรายการอะไรเก้านาฬิกาพบกับรายการอะไร
ครับครับ
ไปอ่านข่าวหุ้น ตอนนั้นไปถึงช่องเก้านี่ก็จากข้างหน้านะ บางทีเดินเข้าไปอะแดดร้อนมาก
อ๋อเออใช่ ใช่
นะ เราก็เป็นนักศึกษานั่งมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เก่งใช่ไหมคะเออ
ครับ
เราก็ไม่เคย เออก็เดินเข้าไปนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็พอมาปีสี่ก็ประกวดสาวแพรว ก็ส่งประวัติไปส่งรูปไป ก็ไม่คิดว่าเขาจะเลือก เพราะว่าพี่ก็เป็นคนตัวเล็ก
ครับ
แล้วก็พอพูดถึงแพรว พูดถึงนางแบบ เราจะนึกถึงคนที่สูงหุ่นดี
ครับ
แต่ว่าโอเคอยากลองไปกับเพื่อน
ครับ อ่ะ
แล้วก็ผ่านการคัดเลือกจากใบสมัครมาเหลือรอบ ยี่สิบ คน
ครับ
นะคะ จากรอบ ยี่สิบ คนเนี่ยก็คัดมาเหลือผู้หญิง ห้า คน
ครับ
นะคะ แล้วก็มาสู่เวทีการประกวดจริง แล้วก็พี่ก็ได้รองสาวแพรวตอนนั้น
และในช่วง iSocial ในวันนี้เรามีอะไรดีๆที่น่าสนใจมาเสนอติดตามได้เลยครับ
ช่วง iSocial
นักออกแบบคนเดียวมันก็กู้โลกไม่ได้ มันคือต้องทุกคนช่วยกัน ก็เริ่มแรกเนี่ยเกิดจากความกลัวก่อน กลัวว่ามันจะเกิดภัยพิบัติ กลัวว่ากรุงเทพน้ำท่วมรุนแรง พอเริ่มเข้าใจมากขึ้น ก็คิดว่าเราควรที่จะมาทำอะไรเพื่อเตรียมตัวรับมือแทนที่จะกลัวมัน ถ้าเรามองโลกในมุมหลาย ๆ มุม หรือมุมใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยมองมาก่อนเนี่ย เราก็จะเกิดความคิดอย่างเช่น การที่เราหยิบขวดน้ำหรือกะละมังมันอยู่รอบตัวมาก ๆ เลย มันเป็นเรื่องธรรมดาเราแทบจะมองข้ามมันด้วยซ้ำพลิกมุมมองของเราเนี่ยเราสามารถหยิบมันมาผสมกับอะไรอย่างอื่น ก็กลายเป็นอุปกรณ์ที่มีประโยชน์ ถ้าเกิดเวลาภัยพิบัติเกิดขึ้น คือภัยพิบัติจริง ๆ แล้วมันมันเป็นเรื่องของความไม่แน่นอน มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้แบบมีสติ แล้วก็เป็นคนดีอะค่ะ
จริงๆแล้วตอนที่พี่ติดห้าคนของสาวแพรวเนี่ยแม่โทรมาที่แพรวนะให้ตัดพี่ออก
เฮ้ย จริงเหรอ
ไม่ต้องประกวดต่อ